สวัสดีครับ นี่คือรายการ เอเชียเกมเมอร์ครับโอ้ยกูจะแค่ ออกโลโก้รายการกูทำไม ครับก็ตอนนี้ก็ได้เวลาใกล้จะไปดรีมเวิลด์นะครับเราก็หลังจากจบตึกวิทยาศาสตร์ ก็ ครับเขาจะไปแล้วครับ <laughs> อะไรประมาณนี้ครับก็ ตอนแรกเราก็ ถ่ายวิดีโอเอ้ยถ่ายภาพอะ ข้างในเขาห้ามถ่ายวิดีโอนะฮะ ผมก็เลยรีบเดินมาครับเพื่อจะได้รีบไปดรีมเวิลด์นะฮะ ครับเดี๋ยวก็จะมีคลิปตอนไปดรีมเวิลด์ให้ดูอีกรอบนะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> รถอยู่ไหนอะ <laughs> โอ้ยมันหาไหมเนี่ย ฮะ คันไหนเอาคันที่สองคันนี้ครับเจอละ อาจารย์พูดอะไรหน่อย
อะไรคะ
ครับ ครับผมครับ ไอ้เหี้ย ครับตอนนี้เราก็จะขึ้นรถนะฮะ ครับ ก็หลังจากเราขึ้นรถนะเราก็จะทำการตัดคลิปนะฮะ เอาแบงค์ขึ้นไปดิไอ้เหี้ย
เตะจังเตะขากูด้วยนี่กูเจ็บนะ
ฟาดแม่งไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย